Lights are wet and there's sweat on your embrace.
อ่าสวัสดีครับ เอาไหมเอาไหม <laughs> เทคสอง เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว <laughs> ไปเทคสาม รีวิวพ่อ เออสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำยา ชื่อ Mikly Flake นะฮะเป็นน้ำยาอาหารเช้า อันนี้ เป็น รุ่นทดลองนะฮะ ได้จากพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะฮะเป็นภาพ ตัว สามสิบ มิลลิลิตร อันนี้เป็นตัวทดลองที่ได้จากพี่คนหนึ่งนะ เป็นน้ำยาอาหารเช้านะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง กลิ่นให้ดู ตัวนี้จะอยู่ที่นิโคตินอยู่ที่ หกครับ รู้สึกว่าจะหก ก็ มึนได้เลย กลิ่นก็ใช้ได้ ควันก็เยอะดี กลิ่นก็ใช้ได้เลย หอมดี หวานหวาน ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเนี่ย จะมีขายอยู่ครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้